ได้ กับอายเหมือนไฟได้ปริญญา มันหนาฝนเนาะมันดักเขาดีหนาฝนมันเกิดดี ว่า ถอนออกไปแล้ว พอเม็ดมันเหมือน โลนล่องสิ มันจะเกิดถึงไม่ อึ้งตึงอยู่อยู่ฟังทางนู่นก็เฮ็ดบ่ทันได้แล้ว <laughs> ยกแขนสามีก็บ่ไหวแล้วจักเฮ็ดจังใด โอ้ย มาเด้อมาซอยกันเลยพี่น้องเอ้ยนะคะเพื่อนๆค่ะเรารู้อยู่แก่ใจว่าอะไรมันเกิดขึ้นเนาะขอบคุณมากๆที่ติดตามไม่มีอะไรจะทำแล้วก็มาทำความสะอาดบ้านเรานะคะ คอนเทนต์มีรอบตัวนะคะเพื่อนๆค่ะสวัสดีบ้านเจ้าของเป็นดงอยู่คนเดียว บ้านเจ้าของเป็นป่าเป็นดงอยู่กะจะอายเพิ่นได้ล่ะเป็นบ่สั่นต้องเฮ็ดได้พี่น้องได้ซ้ำไรก็เอาซ้ำนั่นล่ะ ปล่อยไว้หลายกะน่าอายเพิ่นเนาะ แขกไปไทยมาคนจะผ่านมาดีดีเส้นนี่ ยามมื้อเช้ามาบุญวันบุญวันรถเขาแล่นผ่านเอ้ยมาซอยผู้ขาเนี่ย คันว่าเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดเอา ยายก็บ่ไว้วางใจ ต่อไม่แทงใหญ่ก็เก่านี่แหม ต่อมันใหญ่ก็จะทำให้ดีที่สุด โอ้ยอันนี้คือจะถอนได้คือแข็งคือแน่นแท้ นะคะเพื่อนๆค่ะเรารู้อยู่แก่ใจว่าอะไรมันเกิดขึ้นเนาะคือจัง ช่วงจะหกหลายแท้ อายเพิ่นก็เป็นอยู่ได้ก็ได้ ไอ้มันบ่บ่คือถอนเอาได้ยายว่าถอนเอาดีกว่ามันงามมันสะอาด เด้อมาซอยผู้ขาเนี่ย คันว่าเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดเอา ยายก็บ่ไว้วางใจ ต่อไม่แทงใหญ่ก็เก่านี่แหม ต่อมันใหญ่โอ้ยเฮ็ดหยังกับพ่อปานนั่นละยายน้อย ยากหลายเนาะ ดู ปวดแขนค่ะเข้ามาถึงนะคะเพื่อนๆค่ะ มาช่วยกัน ได้ กับอายเหมือนไฟได้ปริญญามันหนาฝนเนาะมันดักเขา เงืดไหล เป็นยัง เอ ไอ จังสิบ่เข้าใจเนาะ ทำแบบนี้มันก็ต้อง มีอุปกรณ์ ไม่มีอุปกรณ์มันจะสะอาดขอบคุณมากๆที่ติดตามไม่มีอะไรจะทำแล้วก็มาทำความสะอาดบ้านเรานะคะ คอนเทนต์มีรอบตัวนะคะเพื่อนๆค่ะสวัสดี ได้ กับอ มันหนาฝนเนาะมันดักเขา พี่น้องค่ะ <laughs> เป็นคนผ่านไปผ่านมาเนาะขับผ่านผ่านไปผ่านมาในเขตบ้านบ้านยายน้อยติดถนนเนาะยายก็อยากอายเพิ่นบ้านมันหกแหม มะขามไม่ช่วยแม่เลยเหรอมะขามนี่ มะขามไม่ช่วยแม่เลยเหรอมะขามนี่ โอ้ยตอนแรกสนิทแต่สะอาดอยู่ได้ล่ะ อึ้งตึงอยู่อยู่ฟังทางนู้นก็เฮ็ดบ่ทันได้แล้ว <laughs> ยกแขนสำนีก็บ่ไหวแล้วจักเฮ็ดจังใด โอ้ย มาเด้อมาซอยกันเลยพี่น้องเอ้ย เงืดหลาย เป็นหยัง เอ ไอ จังสิบ่เข้าใจเนาะ ทำแบบนี้มันก็ต้อง มีอุปกรณ์ ไม่มีอุปกรณ์มันจะสะอาดมะขามไม่ช่วยแม่เลยเหรอมะขามนี่ มันเมาขึ้นว่าเอาแค่สามนาทีมันกับว่าแล้วดอกพี่น้องเอ้ย แม่ก็ต้อง ต้องทำต่อ ได้ กับอ้ายเรียนใจได้ ปริญญา มันหนาฝนเนาะมันดักเขา พี่น้องค่ะ <laughs> เป็นคนผ่านไปผ่านมาเนาะขับผ่านผ่านไปผ่านมาในเขตบ้านบ้านยายน้อยติดถนนเนาะยายก็อยากอายเพิ่นบ้านมันหกแม่ บ้านพี่น้องเป็นคือกันบ่เนาะบ้านผู้ขาคือจัง ส่งจะหกหลายแท้ อายเพิ่นก็เป็นอยู่ว่าแล้วก็ได้ ถอนไปแล้วมันก็หกอีกยายก็เลยสิมาเฮ็ดใหม่นี่ล่ะเล็กๆน้อยๆก็เอาเนาะได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั่นล่ะเมาแล้วก็ ลองเบิ่งเนาะพี่น้องโอ้ บ้านเจ้าของเป็นดงอยู่คนเดียว บ้านเจ้าของเป็นป่าเป็นดงอยู่กะจะอายเพิ่นได้ล่ะเพิ่นบ่สั่นต้องเฮ็ดได้พี่น้องได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั่นล่ะเอ้มันบ่บ่คือถอนเอาได้ยายว่าถอนเอาดีกว่ามันงามมันสะอาด ถอนไปแล้วมันก็หกอีกยายก็เลยสิมาเฮ็ดใหม่นี่ล่ะเล็กๆน้อยๆก็เอาเนาะได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั่นล่ะเมาแล้วก็ ลองเบิ่งเนาะพี่น้องโอ้ บ้านพี่น้องเป็นคือกันบ่เนาะบ้านผู้ขาโอ้ยเราก็เฮ็ดอยู่ตลาดแต่มันมันขึ้นมันขึ้นดีโพด <laughs> ค่อยเขาได้ว่าสำนันเนาะบ่เป็นว่าทำเพิกเฉยไม่อายคนนี่ก็ไม่ใช่ พี่น้องค่ะ <laughs> เป็นคนผ่านไปผ่านมาเนาะเขาผ่านผ่านไปผ่านมาในเขตบ้านบ้านยายน้อยติดถนนเนาะยายก็อยากอายเพิ่นบ้านมันหกแหม สะอาดอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณมากๆที่ติดตามไม่มีอะไรจะทำแล้วก็มาทำความสะอาดบ้านเรานะคะ คอนเทนต์มีรอบตัวนะคะเพื่อนๆค่ะสวัสดี มันเป็นบ้านของเราอยู่หน้าบ้านเขาเจ้ากับมากลดินก้นหยางที่เป็นเสียงคือเครื่องข้างๆเลยเขาเอ่อตอนนี้คือน้ำประปาส่วนตัวได้ยังไง จะ ทำเท่าที่ทำได้ล่ะค่ะ ก็บ่อายเพิ่นเพราะว่า สะอาดอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบ บ้านเจ้าของเป็นดงอยู่คนเดียว บ้านเจ้าของเป็นป่าเป็นดงอยู่กะจะอายเพิ่นได้ล่ะเป็นบ่สั่นต้องเฮ็ดได้พี่น้องในสำนักเอาสำนันล่ะได้ยังไง จะ ทำเท่าที่ทำได้ล่ะค่ะ ก็บ่อายเพิ่น เพราะว่าขอบคุณมากๆที่ติดตามไม่มีอะไรจะทำแล้วก็มาทำความสะอาดบ้านเรานะคะ คอนเทนต์มีรอบตัวนะคะเพื่อนๆค่ะสวัสดีขอบคุณมากๆที่ติดตามไม่มีอะไรจะทำแล้วก็มาทำความสะอาดบ้านเรานะคะ คอนเทนต์มีรอบตัวนะคะเพื่อนๆค่ะสวัสดีมันบ่บ่คือถอนเอาได้ง่ายว่าถอนเอาดีกว่ามันงามมันสะอาด บ้านเจ้าของเป็นดงอยู่คนเดียว บ้านเจ้าของเป็นป่าเป็นดงอยู่กะจะอายเพิ่นได้ล่ะเป็นบ่สั่นต้องเฮ็ดได้พี่น้องในสำนักเอาสำนันล่ะ โอ้ยถอนได้สมีก็สะอาดอยู่ได้ล่ะ โอ้ยถอนได้สมีก็สะอาดอยู่ได้ล่ะโอ้ยเฮ็ดหยังกับพ่อปานนั่นละยายน้อย ยากหลายเนาะ ดู ปวดแขนเงือดไหล เป็นยัง เอ ไอ จังสิบ่เข้าใจเนาะ ทำแบบนี้มันก็ต้องมีอุปกรณ์ ไม่มีอุปกรณ์มันจะสะอาดได้ยังไง จะ ทำเท่าที่ทำได้ล่ะค่ะ ก็บ่อายเพิ่นเพราะว่าได้ยังไง จะ ทำเท่าที่ทำได้ล่ะค่ะ ก็บ่อายเพิ่น เขาว่า สะอาดอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอ ทำเป็นคลิปนะคะเพื่อนๆทำเป็นคลิป โอ้ย ปวดแขนอยู่ มะขามไม่ช่วยแม่เลยเหรอมะขามนี่ ได้หากับอายเหมือนใจได้ปริญญามันหนาฝนเนาะมันดักเขา ปล่อยไว้หลายกะน่าอายเพิ่นเนาะ แขกไปไทยมากคนจะผ่านมาดีดีเส้นนี่ ยังมือเศร้ามาบุญวันบุญวันรถทะเลนพาอีกโอ้ย ขันเงินทองงอกมาง่ายปานนี้คือสิดีเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> หักว่าตัวหักว่าตัวพลังโง่สะอาดได้ยังไง จะ ทำเท่าที่ทำได้ล่ะค่ะ